ศูนย์
บ่นี่มีแต่ศูนย์ศูนย์
นี่แต่สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์กับน้ำตลาดสองศูนย์เราไปคืนขนาด
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
ศูนย์เก้า
สาม
คือดัง
โอ้ย
สามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้า
เก้า
เก้า
เบิ่งเลขไฟดูเบิ่งเลขไฟดูเอ๊ะเอ๊ะเบิ่งเลขไฟดูเอ๊ะ
สามหนึ่งเก้า
หนึ่งหกเก้าหกเอ๊ะเบิ่งเลขไฟเอฟซีดู
เก้าหกนะ
สามโตเลยค่ะเจตูปล่อยเลขสามโตถึงแล้วสาม สามเก้าหก
อุ้ยว่าถือ
สาธุสาธุ
เสียน้ำใหญ่
สาธุสาธุพี่น้อง
ไปไป
ไป
ไปแล้ววนวนแล้วพี่น้องไป
ไปแล้วไปแล้ว
เก้าหนึ่งหกกับว่าหาย
เจ้าสิไปใส่เจ้าสิไปใส่
เอาเนาะเจ๊
เอายังใส่เกือบอยู่เก๋อย่าใส่
ไปแล้วพี่น้องเสียใจแล้วพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วได้เหรียญลงทงแล้ว เป็นบ้าแล้วพี่น้อง
ตัวเลยสามตัว
แกกินดาเป็นบ้าแล้ว
ตัวเลยเป็นบ้าแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเรียกว่าถึก เจ้าสิ
บักเจ็ดบักยังมันไปทางไหน
บ่น่าจะเป็นเก้าหนึ่งหกนะเจ๊เก้าหก
หนึ่งเก้าหกพี่น้องโอ้ยอย่าตัว ไปสิเฮ็ดจังได
มันคือว่าเป็น
มื้อนี้น้ำไหล
หายที่กัน
ตอนหัวกินแล้ว
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย
นี่ว่าอะไรเจ๊หัวกันน่ะ
สอนพวกไปกิน เซ็ตบ่บัดที่นี่
หัวเกิดบ่มี
หัวกูก็สิเอา เลขก็ให้บ่ถือ
ได้หยังได้หยัง
ได้บ่ได้บ่เจ๊เป็นตาได้กินแล้ว
กุ้งหลายหลาย
ใส่กุ้งได้หลายนะ
ได้บ่นี่ได้กุ้งบ่นี่
ใส่มีกุ้งอีหลีบ่
มีกุ้ง บังดู
เอาไปไหมมันโดน
ใส่
นี่เด็กกุ้งโอ้ย
จักอยู่ใส่เอาแก้เอาไม้เอาไม้
เอาไม้สูไม้
เจ๊ เอาไปล่าง
โทษ
เออรุ่นให้น้ำครับ
โตมิ
โอ้ยเก้าหกหนึ่งหกหนึ่ง เก้ามาหนึ่งหนึ่งหนึ่งโพดพ่อแม่ประมาณหนึ่งหกคนแบบถือหนึ่งหกกับคนก็ถือหลายที่มันหลุดปองหักปองแน่
ค่ะคือป่านะมาเจ๊
แม่แม่มุดน้ำมุดน้ำน้ำมุดน้ำ
หนึ่งเก้าหกว่านี่เนาะ
บ้านยอด เจ๊พักบุ้งนะมากินรถ
เอา
นั่น
เจ๊
ไปใส่ละบ่แม่นคิดสั้นละบ่พี่น้อง
โอ้ยเบียงข่อยเหียเบียงข่อยเสียเบียงข่อยเสีย
นั่นเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง